วันนี้บอกเลยว่าผมมีรถเขาเรียกว่า rare item เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะเขาคือเจ้า WILDTRAK แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งหายากจริงๆ Ford Ranger นะ เป็นตัว 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นตัว WILDTRAK จากโรงงานนะครับ ประวัติดีไม่เคยชนเลขไมล์น้อยทำไมมันช่าง perfect ขนาดนี้นะครับ ต้องแต่งให้มันเท่มากขึ้นหล่อมากขึ้นดุดันมากขึ้นตามสไตล์ของร้านแล้วนะครับจมูกติดตั้งมาให้ใหม่ขนาดใหญ่นะทรงพี่แรดเวอร์ชัน2นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้ ชุดคิ้วนะครับ6นิ้วติดตั้งให้ใหม่นะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วพร้อมยางใหม่ all terrain ด้วยนะครับสติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยนี่เป็นลายขี้โคลนแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันมีความดุดันมากขึ้นนะครับคันนี้นะครับค่าตัวผมขอเสนอขายเพียง ของหายากเข้าใหม่อีก1คันนะครับทำไมถึงหายากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับสวัสดีก่อนผมต้นจากต้นตายุทธคาบางบัวทองเช่นเดิมนะครับวันนี้บอกเลยว่าผมมีรถเขาเรียกว่า rare item เข้ามาใหม่1คันนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเขาคือเจ้า WILDTRAK แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับซึ่งหายากจริงๆรถทั่วๆไปที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกับตัว XLT ใช่ไหมครับแต่คันนี้เป็นตัว WILDTRAK และเป็นสีพิเศษด้วยนะครับคือสีส้มแบบนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะครับ ไปดูดีกว่าว่าคันนี้นะครับชื่อรุ่นเต็มๆคืออะไรนะครับคันนี้คือเจ้า Ford Ranger นะเป็นตัว 2.2 เกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นตัว WILDTRAK จากโรงงานนะครับปี 16.17 นะบอกเลยว่าประวัติคันนี้ดีมากนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะผู้ใหญ่ใช้นะครับแล้วก็จอดในร่มตลอดนะครับไม่เคยตากแดดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับประวัติดีไม่เคยชนเลขไมล์น้อย ทำไมมันช่าง perfect ขนาดนี้นะครับต้นตายุคาจะปล่อยให้ขายเดิมๆได้อย่างไรต้องแต่งให้มันดูเท่มากขึ้นดุดันมากขึ้นตามสไตล์ร้านเรานะครับเอาล่ะท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าคันนี้เนี่ยของแต่งจะเป็นอย่างไรออปชั่น WILDTRAK จะได้อะไรมาบ้างถ้าพร้อมนะไปเริ่มดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลยสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับและเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับหรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลยเริ่มจากด้านหน้านะครับตัว WILDTRAK กันชนหน้าจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับคือสีส้มสลับสีเทาแบบนี้ทำให้มีความโดดเด่นดุดันตามสไตล์ Ranger นะและของแต่งผมติดตั้งให้นะครับนี่เลยจมูกขนาดใหญ่นะเป็นทรงพี่แรดเวอร์ชัน2นะครับพร้อมสี two-tone ด้วยนะกระจังหน้าก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นกันนะครับพร้อมโลโก้ฟอร์ดสีแดงแบบนี้ใหญ่ๆเต็มๆนะครับสะดุดตาแน่นอนนะครับ ถัดมาไฟหน้าถือว่าดีอยู่แล้วนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับให้ลำแสงที่ไกลชัดเจนนะครับและยังไม่พอ มาพร้อม fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกด้วยนะครับบอกเลยว่าไฟหน้าสว่างจัดเต็มแน่นอนนะครับโอเคด้านหน้าก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อนะครับว่าผมแต่งอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าหล่อมากไปดูต่อเลย ด้านข้างเริ่มจากล้อแม็กนะครับผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นสไตล์ออฟโรดก้านถี่ขอบ 18 นิ้วนะครับสีก็เป็นสีดำเงาแล้วก็มีการ milling ขอบสีเงินนะทำให้รถเนี่ยมันดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับและยางก็เป็นยางเบิกให้ใหม่เช่นกันนะครับเป็นยาง AT นะปี 2022 นะครับใช้กันยาวๆไปเลยยังไม่เคยแตะพื้นหรือลงพื้นนะครับเพิ่งเบิกมาใหม่นะครับชุดนี้หลายหมื่นนะครับก็ใส่ 18 ผมว่ามันก็ดูเต็มซุ้มดีนะครับ ถัดมานะครับขาดไม่ได้เลยคิ้วล้อนะขนาดใหญ่ 6 นิ้วนะครับพร้อมหมุดสแตนเลสแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันดูมีความเต็มเนาะถ้าไม่ใส่ล้อมันจะดูยื่นๆใช่ไหมครับแต่ใส่แล้วบอกเลยว่า fitment เป๊ะๆนะครับไม่ล้นแน่นอนถัดมานะครับขาดไม่ได้เลยนี่สติกเกอร์สวยๆนะครับเป็นลาย Ranger Wildtrak ลุยขี้โคลนแบบนี้นะครับก็ทำให้รถนะครับมีความดุดันมากขึ้นลุยมากขึ้นนะครับและยังไม่พอด้านบนเห็นไหมออปชั่น Wildtrak จะได้ราวหลังคามาพร้อมนะครับ roll bar ข้างหลังด้วยแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเท่กว่ารถธรรมดาแน่นอนนะครับเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นออปชั่นมาจากโรงงานก็คือเจ้า Wildtrak นี่เองนะครับโอเคด้านข้างประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับด้านหลังต่อว่าคันนี้เนี่ยของแต่งผมทำอะไรให้บ้างนะไปดูต่อเลย ด้านหลังนะครับนี่เริ่มจากอย่างแรกให้ดูสติกเกอร์ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าผมติดตั้งให้แบบล้อกับด้านข้างนะและยังไม่พอนะครับกันชนท้ายเป็นแบบเหล็กแล้วก็เป็นสี two-tone ใช่ไหมครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดด้วยนะครับ 1 2 3 4 และยังไม่พออีกเช่นกันนะครับนี่เขามีกล้องมองหลังเป็นแบบ built-in มาให้จากโรงงานด้วยนะครับทำให้เวลาถอยจอดเนี่ยง่ายมากเลยนะเพราะมีทั้งภาพและเสียงให้แบบชิลๆนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงหรือมือใหม่หัดขับก็ขับได้แบบง่ายดายจริงๆนะครับ ถัดมาดีกว่านะครับไฟท้ายก็สวยงามนะครับเป็นไฟท้ายสไตล์อเมริกันขนาดใหญ่เนาะมาพร้อมชุดครอบนะครับคนขับตามท้ายบอกเลยว่าเวลาเบรกทีเนี่ยเห็นแน่นอนนะเพราะไฟเขาดวงใหญ่มากนะครับ มาดู liner ต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับกระบะ liner นะครับแอบบอกเลยว่าสวยงามมากกริบมากนะเจ้าของเก่าเนี่ยแทบไม่เคยบรรทุกเลยนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับรอยต่างๆเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากไม่มีบุบไม่มีบี้เลยนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปสภาพสดจริงๆคันนี้นะ เอาละรอบคันภายนอกประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องต่อนะครับว่าเครื่องยนต์จะหน้าตาแบบไหนมีกี่ซีซีมีกี่แรงม้านะไปดูกันต่อเลย เปิดฝากระโปรงเรียบร้อย Ranger ผมชอบอย่างหนึ่งคือเปิดง่ายทุกคันนะ เพราะเขามีนี่โช้คอัพฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูเครื่องยนต์ต่อดีกว่านะครับ นี่เลยนะ หน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาดแค่ 2,200 ซีซีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าทำแรงม้าสูงสุดได้ถึง 160 แรงม้านะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าแรงและประหยัดนั่นเองนะครับและมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับ ให้มาถึง 6 สปีดด้วยนะครับ บอกเลยว่าขับมันๆลื่นๆแน่นอนนะครับ และชิ้นส่วนต่างๆนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับหม้อกรองอากาศ ท่อยางนะครับ พลาสติกเนี่ยไม่มีแตก ไม่มีกรอบ ไม่มีชำรุดเลยนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์จริงๆนะคันนี้ โอเค เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในเรื่องของโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างหลักคันนี้เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับไปดูต่อเลยเริ่มจากหัวน็อตนะครับ เห็นไหมสวยไหมล่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับเลยนะครับ ถัดไม้ซีลเลอร์ฝากระโปรงนี่ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ ฝาแท้จะต้องมีอะไรนะครับ นี่ต้องมีโลโก้ Ford แบบนี้นะครับ แล้วก็บาร์โค้ดต้องอยู่ครบนะ เม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามจากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าฝาคันนี้ฝาแท้ๆแน่นอนนะครับ ถัดมาโครงสร้างหลักฝั่งขวากันบ้างดีกว่าเนาะแก้มขวาน็อตเนิร์ดสวยงามนะครับ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ จะเป็นสีแบบไม่เงาจนเกินไป และไม่ด้านจนเกินไปนะครับไล่เรียงมาถึงคันกลางเลยอ่ะตรงนี้เช่นกันนะครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทต้องอยู่ครบนะครับ ถ้ามีการแปะทับพ่นสีมาว่า แปลว่าเขามีการไร้คานหน้ามาหรือว่าซ่อมมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่คันนี้ no นะครับอย่างแน่นอน ถัดมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ก็สวยงามเช่นกันเห็นไหมนี่ด้านหน้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าผ่านแน่นอนไม่เคยชนนะครับ และที่เหลือรอบคันผมก็ได้ตรวจสอบให้หมดแล้วล่ะ ไม่ว่าเป็นประตูหน้าซ้ายนะครับ หน้าขวาหลังซ้าย หลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับ ที่เหลือรอบคันก็เดิมสนิททั้งคันจริงๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ100%แน่นอน ต้นตาลขากันนี้นะครับ ถ้าตรวจพบว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อแชสซีมานะ ผมยินดีรับซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน 100% ไปเลย สบายใจได้นะครับเรื่องนี้ ถ้าเป็นคะแนนโครงสร้างนะครับคันนี้ก็เอาไปเลยถ้า10เต็ม10อยากให้11เลยเพราะว่าคันนี้สวยมากนะครับ เอาไปเลย10เต็ม10แน่นอนนะครับ เอาละภายนอกก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่า Wildtrak จะมีความพิเศษขนาดไหน จะเท่ขนาดไหน สปอร์ตขนาดไหน ไปดูกันต่อเลย ก้าวขึ้นมาข้างในเรียบร้อยนะครับ เห็นความพิเศษของเขาไหมดูเบาะสิ เป็นเบาะผ้าสปอร์ตสี two-tone ส้มๆแบบนี้นะครับ มันดูมีความพิเศษมากๆเลยนะ ก่อนอื่นขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนดีกว่า ตึ๊ก เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกครั้งสตาร์ทนะครับเกียร์ธรรมดาต้องมีการเหยียบคลัตช์ก่อนนะ ใครที่ยังชอบใส่เกียร์นะครับ ใครยังชอบมีการเหยียบคลัตช์อยู่ว่า ผมว่ามันตอบโจทย์อะผมว่ามันยังมันอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาบางทีใช้งานต่างจังหวัดเนี่ยชิลมากนะครับ เพราะว่าเกียร์ธรรมดาก็จะประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาดูฟังก์ชันของตัว WILDTRAK ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งขวาขออนุญาตเบาแอร์ก่อนนะครับแอร์แรงไปนิดนึงนะครับ ฝั่งขวากระจกไฟฟ้านะครับ 4 บาน คนขับจะเป็นออโต้นะ แล้วก็ถัดมานะครับที่ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นหุ้มหนังแท้ด้วย มาพร้อมได้นะครับ เป็นสีส้มแบบนี้เห็นไหม เรือนไมล์ข้างในนะครับ ก็สวยงามเป็นหน้าจอสีนะ พร้อมนะครับเลขไมล์ที่ไม่เยอะเลย เพราะเขาผ่านการใช้งานมาแค่ 123,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ ถัดมาคอนโซลนะครับ สวยงามมากเห็นไหมเขามีตะเข็บสีส้มแบบนี้มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะเองนะครับ คอนโซลเองนะพวงมาลัยเองนะครับ บอกเลยว่าตะเข็บสีส้มทั้งคันเลยจ้า เพราะว่าเป็นตัวพิเศษเนาะ ถัดมาดีกว่านะครับข้างล่างเกียร์นะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ให้มาถึง 6 speed นะครับ ขับมันมากนะครับ บอกเลยว่าใครที่ยังชอบการใส่คลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์อยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ถัดมาดีกว่านะครับ นี่รุ่นนี้ WILDTRAK เขาจะมีระบบนะครับที่เขาเรียกว่าเห็นไหมอันนี้คือตัว traction control นะครับ กันตัวบางทีเนี่ยรถติดหล่มนะครับ ล้อหลังมันหมุนฟรี เปิดได้เลยนะครับ เพราะเป็นแบบไฟฟ้านะทำให้เราขับได้แบบง่ายดายนะครับ ไปได้ทุกอุปสรรคเลย ถัดมาดีกว่านะครับ ให้ดูเบาะสภาพเบาะเป็นยังไงดูฮะดูฮะ เห็นไหมบอกเลยว่าเนียบมากนะครับ เนียบเนียบตึงๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานที่แบบว่ารุนแรงนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆนะครับ โอเค ด้านหน้านะครับก่อนไปนิดหนึ่งจอลืมพูดเลยนะครับ จอกลางก็เป็นตัว WILDTRAK ใช่ไหมจะมี sync ระบบต่างๆขึ้นมาให้นะครับ Connecting Phone นะครับ ก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์เนาะ อันนี้คือวิทยุนะครับ สามารถเล่นได้เปิดได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ทิศทางนะครับ
ส่วนท้ายชั่วโมงนี้คุณผู้ฟังเมื่อกี้นั่นอ่ะ
ขออย่าเบานิดนึง แล้วก็ตัวนี้คือตัวแอร์เนาะ สามารถ sync ขึ้นมาจากด้านล่างด้วยนะครับ กรอบต่างๆจะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะ เห็นไหมผมว่ามันดูมีความสปอร์ตจากโรงงานจริงๆนะ แล้วก็พรมนะครับ เห็นไหมพรมเป็นตัว WILDTRAK แท้นะครับ scuff plate ก็มีคำว่า WILDTRAK ให้ด้วยนะครับ นี่บอกเลยว่าเป็นความพิเศษของตัว WILDTRAK จริงๆนะครับ ราคาป้ายแดงมันก็แพงกว่า XLT ประมาณหนึ่งเลยนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมแถว 2 ต่อดีกว่าว่าคันนี้แถว 2 จะนั่งสบายแค่ไหนนะครับทำไมฝรั่งเขาถึงชอบ ไปดูต่อเลย โอเค ขอที่จับก่อนนะครับ นี่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าเจ้า Ranger WILDTRAK คันนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็น 4 ประตูนะครับ ข้างหลังเขายังนั่งสบายนะ มันคล้ายๆรถเก๋งเข้าไปทุกวันแล้วนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยดีไซน์นะครับ ระยะขาถือว่าใช้ได้เลยนะครับมาดู legroom ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ legroom มีให้ประมาณสักเกือบ 20 เซนได้นะ ถือว่าคนขายาวยังนั่งสบาย ไม่ติดไม่ขัดแน่นอนนะครับ หลังคานะครับเป็นอย่างไร หลังคามีให้ประมาณสัก 10-15 เซนได้นะครับ คนตัวใหญ่ขายาวอย่างเช่นฝรั่งเขาก็ยังนั่งได้นะครับ ที่สำคัญเวลาแต่งมาแล้วเนี่ย Ranger มันดูแบบดุดันมาก ฝรั่งก็เลยชอบใช่ไหมครับ แล้วก็ฟังก์ชันถือว่าครบถ้วนนะ เท้าแขนกลางนะครับนี่มาพร้อมช่องใส่แก้วน้ำแบบนี้นะครับตรงกลางนะครับด้านล่างมีช่องเสียบไฟ220โวลต์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าครบถ้วนเลยนะครับข้างหลังดูดิผมว่าเบาะเขาใหม่มากนะเนียบๆเลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาเลยถือว่าใครได้ไปนะครับคุ้มค่ามากเพราะคันนี้สภาพสดจริงๆนะครับเอาละนะครับภายนอกภายในถือว่าครบถ้วนแล้วเดี๋ยวผมจะพาฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้มันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคามันจะขายเท่าไหร่นะไปฟังกันต่อเลย เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Ford Ranger WILDTRAK คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ rare item มากๆเพราะว่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็นตัว Wildtrak นะครับและเหมือนเดิมเนาะประวัติจุดเด่นข้อดีเนี่ยมีหลายอย่างมากเริ่มจากอย่างแรกนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยไม่เคยผ่านมือใครมาแล้วนะครับอย่างที่2 บอดี้โครงสร้างก็สวยจัดนะครับถ้ามีคะแนนเต็ม10อยากให้สัก11เลยเพราะคันนี้สวยมากนะครับอย่างที่3นะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ประวัติ service ทุกอย่างดีมากนะครับและอย่างสุดท้ายนั่นคืออย่างที่4นะต้นตายุทธคาจะขายรถแบบนี้เดิมๆได้อย่างไรต้องแต่งให้มันเท่มากขึ้นหล่อมากขึ้นดุดันมากขึ้นตามสไตล์ของเราแล้วนะครับคันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับทวนกันทีดีกว่าเนาะเริ่มจากอย่างแรกเนาะจมูกติดตั้งมาให้ใหม่ขนาดใหญ่นะทรงพิแรตเวอร์ชัน2นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้ชุดคิ้วนะครับ6นิ้วติดตั้งให้ใหม่นะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเป็นล้อแม็กขอบ18 นิ้วพร้อมยางใหม่ all terrain ด้วยนะครับถัดมาสติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยนี่เป็นลายขี้โคลนแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันมีความดุดันมากขึ้นนะครับราวหลังคา roll bar หลังมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้มีความพิเศษจาก Wildtrak นะครับข้างในก็เบาะผ้าสปอร์ตเนาะแล้วก็ฟังก์ชันนะครับจอกล้องมองหลังมาครบถ้วนเลยบอกว่าน่าใช้จริงๆนะครับโอเคมาฟังราคาดีกว่าว่าคันนี้ค่าตัวเขาจะอยู่เท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับค่าตัวผมขอเสนอขายเพียง 539,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆคุ้มไหมหล่อไหมนะครับสภาพนี้เลขไมล์แค่นี้ประวัติแบบนี้บอกเลยว่าราคานี้นะครับผมว่าเหมาะสมแล้วนะ539เท่านั้นนะครับที่สำคัญออกรถแค่บาทเดียวไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะพอใครจ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยนะครับและผ่อนสูงสุดได้ถึง6 ปีเพียงเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยเพื่อนๆข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้1 ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก1 เดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถเข้าใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด Subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านั้นเพื่อนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ